สวัสดีค่ะ ใครที่ได้ดูคลิปที่โบ๊ทพูดถึงเคสเจ้าแท็บเล็ตนะคะ แล้วก็บอกว่าแกะห่อออกมาเป็นที่แขวนกางเกงคือเจ้าสิ่งนี้นะคะ เจ้าสิ่งนี้ วันนี้เนี่ยมาทำให้ดูกันว่าที่แขวนกางเกงอันนี้เนี่ยประหยัดพื้นที่ได้แค่ไหนนะคะ วิธีการแขวนก็คือใช้ไอ้ตัวแขวนกางเกงเนี่ยมันมีที่แขวนสองด้าน เอาแขวนเริ่มก่อนนะคะ แล้วเราก็จับกางเกงมาแขวนใส่นะคะ หนึ่งอันแขวนได้ห้าตัวนะคะ กางเกงมิสเตอร์อ่ะเขามีหลายตัวนะ แล้วโบ๊ทก็แขวนไว้ที่ราวกางเกงส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นกางเกงที่เขาไม่ไม่ชอบใส่บ่อยๆอ่ะ เพราะว่าเขาเปลี่ยน เมื่อก่อนเคยใส่อีกแบบนึง แล้วก็มาเปลี่ยนอีกแบบนึง แล้วก็มาเปลี่ยนอีกแบบนึงเงี้ย เขาก็จะเลือกใส่เฉพาะที่เขาใส่แล้วสบายประจำประจำอยู่ก็จะแขวนอยู่ในตู้เนี่ยนะคะ โบ๊ทอะเอาไม้แขวนออกไปใช้แขวนเสื้อ เพราะตอนแรกคิดจะซื้อไม้แขวนเสื้อเพิ่มแล้วมาหา ปรากฏว่าเออเจอเจ้าไม้แขวนกางเกงตัวนี้แล้วมันประหยัดพื้นที่ไง ก็เลยสั่งซื้อมาจาก eBay นะคะ อันละเท่าไหร่จำราคาไม่ได้ เดี๋ยวจะหาราคาแล้วใส่ไว้ให้แล้วกันนะคะ ก็ค่อยๆจับแขวนทีละตัวแบบนี้นะคะ กางเกงมิสเตอร์จะตัวใหญ่กว่าความกว้างของเจ้าราวเล็กน้อย โป๊เรียกเป็นราวแล้วกันนะ ก็พยายามดึงให้เข้าไปข้างในสุดๆเลยนะคะ พอจับแขวนครบห้าตัวแล้วเนี่ย ก็เอาตรงที่แขวนลงหนึ่งอัน นี่ แค่นี้นะคะ ก็ประหยัดพื้นที่ในตู้ได้เห็นไหม เพียงแต่ว่าในตู้เนี่ยนะ ถ้าไม่สูงพอกางเกงก็อาจจะระที่พื้นเล็กน้อยนะคะ เท่านี้คุณแม่บ้านที่ไม่เคยใช้แบบนี้ก็ลองดูนะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ